สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราฝากติดตามน้องปีเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องปีเตอร์มาทำงานนะคะ ถามว่ามานั่งเรียกลูกค้าเฉยๆนะคะ ฝากหน่อยนะคะ ขอฝากร้านหน่อยนะคะ ร้านไก่จ๋าคาราโอเกะด้วยจ้า เบอร์นะคะ 0874333207 ค่ะ ร้านไก่จ๋าคาราโอเกะนะคะ โทร 0874333207 0874333207 ร้านไก่จ๋าคาราโอเกะจ้า 0874333207 ฝากติดตามจากน้องปีเตอร์ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจมาให้น้องหน่อยคะ ได้มีผลงานด้วยนะคะ ช่วงนี้เงียบอยู่เลยค่ะ ยังไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ